สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบเอ่อเนื้อหาจากคลิปสรุปละครสายรักสายเลือด อี พี สิบสี่ คุยกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรียกว่าสถานการณ์ของตัวละครหลักอย่างเมคินนี่คือ โอ้โห ตึงเครียดสุดๆ เลยนะคะ
ใช่ครับเผชิญมรสุมหนักมาก ทั้งเรื่องที่โดนท้าทายว่าไม่ใช่สายเลือดแท้ๆของตระกูล แล้วยังจะเอ่อตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมอีก
เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายจริง ๆ นะคะ ในตอนนี้เราจะเห็นเลยว่ามีทั้งการแก้แค้น การหักหลัง แล้วก็มีปมปริศนาที่แบบซ่อนอยู่เยอะเลย
เริ่มกันตรงจุดที่ตรีประภาเลยดีกว่าครับ ที่เขาแค้นเมคินมากๆ แล้วก็หันไปร่วมมือกับปรินปราโมทอันนี้น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ คือนอกจากความแค้นส่วนตัวแล้วเนี่ย ข้อตกลงมันชัดเจนมากเลยนะคะว่า เธอจะช่วยแฉเรื่องเมคินแลกกับตำแหน่งรองประธาน
อ๋อ แสดงว่ามีความทะเยอทะยานเรื่องอำนาจเข้ามาเกี่ยวเต็มๆเลยสินะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องช้ำใจ
ถูกต้องค่ะ แล้วทางปรินกับปราโมทเองก็เอ่อต้องการกำจัดเมคินอยู่แล้ว ก็เลยเหมือนผลประโยชน์ลงตัวพอดี
แต่ในขณะที่กลุ่มนั้นเขารวมหัวกัน อีกฝั่งหนึ่งอย่างมนมีนากลับพยายามช่วยเมฆคินนะครับ
ค่ะ ดูเหมือนเธอจะรู้สึกผิดกับเรื่องในอดีตนะคะ ก็เลยพยายามหาหลักฐานเรื่องทุจริต มาช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ให้เมคิน
แล้วก็หาเจอด้วยใช่ไหมครับ เอกสารสำคัญนั่น
ใช่ค่ะ ในที่สุดก็หาเจอจนได้ ก็ถือเป็นการแสดงความพยายามไถ่โทษของเธอนั่นแหละค่ะ
แต่เรื่องมันดันมาพลิกตอนงานแถลงข่าวนี้สิครับ เมฆคินก็จะเปิดโปงเรื่องทุจริตเต็มที่เลย
แต่กลายเป็นว่าโดนนักข่าวที่ เอ่อ น่าจะถูกเตรียมกันมา เบี่ยงประเด็นไปถามเรื่องสายเลือดแทนซะงั้น
เป็นเกมซ้อนเกมที่ฝั่งตรงข้ามวางแผนไว้อย่างดีเลย แล้วตรีประภาก็โผล่มาพอดี พร้อมหลักฐาน ดี เอ็น เอ เลย
โอ้โห จังหวะเหมาะมากค่ะ เรียกว่ามาตอกฝาโลงกันเลยทีเดียว ท้าให้ตรวจ ดี เอ็น เอ กันกลางงานแถลงข่าวเลย กดดันเมคินสุด
โหดมากครับ และหลังจากนั้นนี่เอ่อมีเรื่องดีแลนด้วย ที่เหมือนจะแค้นเมฆคิน แต่เจ้าสัวหวังมาห้ามไว้
ๆ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ ทำไมเจ้าสัวหวังต้องปกป้องเมคิน บทบาทของเจ้าสัวหวังนี่ลึกลับขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ
นั่นสิครับ หรือว่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่เรายังไม่รู้กันแน่ ส่วนเมคินเองก็คือ โกรธจัดเลย กลับบ้านไปอาละวาดใส่รูปเจ้าสัวปรีดา
ค่ะ แล้วก็ประกาศกร้าวเลยว่าจะทำลายตระกูลเหมอรัสสิริให้ได้ นำไปสู่การเผชิญหน้าเดือดๆกับปรินปราโมทอีกรอบ
แล้วเรื่องก็แย่ลงไปอีก เมื่อพุทธลูกน้องเมคินถูกฆ่าตาย แล้วก็มีการจัดฉากให้เมคินอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะ เป็นการใส่ร้ายที่แบบวางแผนไม่อย่างดีเลย ให้เมคินดิ้นไม่หลุด
แล้วผู้กองก็มาพอดี ซึ่งเป็นคนของปรินอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มาแจ้งข้อหาฆาตกรรมเลย สถานการณ์บีบคั้นให้เมคินต้องหนีอย่างเดียวแล้วค่ะ เพื่อไปหาทางพิสูจน์ตัวเอง
แต่ก็หนีไปแบบ เอ่อ เกือบไม่รอดโดนยิงบาดเจ็บอีก
โชคดีมาก ๆ ที่มีคนของเจ้าสัวหวังโผล่มาช่วยไว้ทันพอดี
ยิ่งตอกย้ำเลยว่าเจ้าสัวหวังนี่ต้องมีอะไรแน่ๆครับทำไมต้องช่วยเมียคินขนาดนี้
นั่นสิคะ เป็นปมที่ต้องติดตามจริง ๆ ค่ะ ส่วนทางมนมีนาพอรู้ว่าเมคินหายตัวไปแถมยังโดนทำร้ายอีก ก็เป็นห่วงมากนะคะ ถึงกับช็อกไปเลย
แสดงว่าใจก็ยังผูกพันกันลึกซึ้งอยู่ แม้จะมีดีแลนคอยอยู่ข้าง
ใช่ค่ะ เธอก็บอกชัดเจนว่าคิดกับดีแลนแค่เพื่อน สุดท้ายพอเมคินรอดมาได้ ก็กลับไปหามนมีนา
ๆ แล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันดีแลนก็ยอมถอยไป ถือเป็นโมเมนต์ที่เอ่อคลายเครียดลงหน่อยท่ามกลางเรื่องร้าย
แต่จุดพีคสุดๆ ของตอนนี้มันอยู่ที่ตอนท้ายคลิปเลยค่ะ ที่เฉลยว่าใครกันแน่ที่ฆ่าเจ้าสัวปรีดา
ๆ ใช่เลยครับ เฉลยว่าเป็นตรีประภา โอ้โห อันนี้หักมุมสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การเปิดเผยนี้มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตรีประภาไปเลยนะคะ การกระทำต่างๆ ของเธอก่อนหน้านี้ อาจจะมีเรื่องนี้เป็นแรงจูงใจซ่อนอยู่ด้วยก็ได้
สรุปแล้วจากการเจาะลึกตอนนี้เราเห็นภาพชัดเลยนะครับ ทั้งการต่อสู้แย่งอำนาจ การแก้แค้นที่รุนแรง ความลับที่ถูกเปิดโปงออกมา
ความรักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็บทบาทที่ยังเป็นปริศนาของเจ้าสัวหวังด้วยค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการรอดชีวิตของเมคิน การกลับมาคืนดีกับมนมีนา แล้วก็การเปิดเผยว่าตรีประภาคือฆาตกรตัวจริงนี่แหละครับ
แน่นอนว่าเรื่องนี้จะต้องส่งผลกระทบกับทุกตัวละครแล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆ ต่อไปอย่างมากแน่นอนค่ะ
ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อเลยนะครับว่า พอรู้ว่าตรีประภาเป็นคนฆ่าเจ้าสัวปรีดาเนี่ย มันจะเปลี่ยนทิศทางของเรื่องไปทางไหนต่อ
แล้วเจ้าสัวหวังล่ะคะ เหตุผลจริง ๆ ที่คอยช่วยเหลือเมคินอยู่เบื้องหลังคืออะไรกันแน่ น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ
ครับผมเป็นคำถามที่ต้องไปหาคำตอบกันในตอนต่อๆไปจริง ๆ ครับ